สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นบทความของคุณเปลวสีเงินที่เขียนลงเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับชื่อเรื่องว่าลุงป้อม-น้องธรรมนัสรายละเอียดบอกว่าขอโทษนำร่องอย่างแรงก่อนเลยวันนี้คือผมทำตัวยุ่งทั้งวัน ไม่ได้สำรวจข่าวคราวว่าวันนี้มีอะไรบ้างครั้นถึงเวลาต้องเขียนจากเวียนหัวกลายเป็นปวดเหตุได้ยินลวกๆจากโทรทัศน์เท่านั้นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสมานฉันท์กันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญลงตัวแก้รายมาตรายกเว้นก้าวไกลพรรคเดียวยื่นเดียวแบบงอแงขอแก้เขียนใหม่ทั้งฉบับทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยประเด็นนี้ไว้แล้วว่าทำไม่ได้ ชาวเราฟังแล้วไม่ต้องคิดมากรู้อยู่แล้วว่าชาวเขาพวกกูรูกฎหมายแค่อยากยื่นกวนตีนเอาไว้เท่านั้นมีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่มีจ้ะเชิญพี่ตามบายตามข้ามเพศยังข้ามได้จะข้ามกฎหมายเล่นบ้างพูดมากเดี๋ยวให้พี่เอกไอ้ป๊อกอัดสรอก 22-24 มิถุนา วัยเพชรลาบวช นั่นละมั้งเมื่อพรบประชามติผ่านสภาแล้วบัญญัติกระสันสสแก้รัฐธรรมนูญจะเข้าต่อตูดทำไมถึงดูขมักเขม้นกับการแก้รัฐธรรมนูญกันจังถามว่าถ้าบ้านเมืองจะล่มจมมันจะล่มจมเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้คงอยู่หรือเพราะมีบางสสบางพรรคคงอยู่ทำให้บ้านเมืองล่มจมถ้าเพราะแบบแรกผมว่าไม่นะเก็บไว้แก้ตอนบ้านเมืองสบายๆไม่มีอะไรจะทำกันแล้วค่อยแก้อย่างไหวแต่ถ้าเพราะแบบหลังรีบแก้สวันนี้พรุ่งนี้เลยสปายสภาสถานจะได้สูงขึ้นถามตรงๆเล่นยี่เกแก้รัฐธรรมนูญกันหรือคิดจะแก้กันจริงๆเท่าที่ดูที่แก้ไม่มีมาตราไหนแก้เพื่อแก้ทุกชาวบ้านเห็นแก่แก้เพื่อแก้ทุกนักเลือกตั้งแบบทุกมาตราตอนประชุมงบประมาณงบพัฒนาตัดเพื่อชาติกันจัง แต่กับการแก้รัฐธรรมนูญแต่ละทีมันผลาญงบชาติเพื่อกูเป็นพันเป็นหมื่นล้านพระเดชพระท่านไม่พูดกันเลยยื่น 13-14 ร่างที่เหมือนกันทุกร่างคือต้องการปิดสวิตช์สวคือไม่ให้สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกตามมาตรา 272 จะปิดสวิตช์สวแต่สสดันถอดปลั๊กตัวเองแต่ต้นแล้วมันจะปิดไหมเนี่ยรัฐธรรมนูญก็เห็นคาตาบอกจะแก้ได้ต้องอาศัยเสียงสวแล้วเป็นไปได้หรือที่สวจะเปิดประตูให้สสเข้ามาเอามีดเฉือนพวงสวรรค์เขามันจมตั้งแต่ยังไม่จอดแล้วผมจึงไม่สนใจถึงแก้แค่ปลดกระดุมวาระสภาก็ครบ4ปีก่อนหรือไม่ก็ยุบสภาก่อนมาตรา 272 ตามบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาออกแบบให้สวโหวตเลือกนายก2สมัยดังนั้นพวกตะภาพในไหจะตะกายแก้กันตอนนี้หรือตอนไหนมันก็ไม่พ้นไหในตะภาพจะวุ่นวายไปทำไม5ปีสวก็หมดสิทธิ์หมดสภาพไปอยู่แล้วแปลงเวลาที่วุ่นวายให้เป็นกระจกส่องพรรคส่องตัวเองดีกว่าว่าในเกมกติกาแบบนี้จะเล่นสไตล์ไหน ถึงจะรักษาสกอร์รักษาแต้มให้อยู่ในแดนตัดแต้มแล้วก็ไปร่วมก๊วนต่อว่ากันจริงๆแล้วการแข่งขันในระบบเลือกตั้งคนไหนเจ๋งจริงเขาจะไม่แคร์กติกาสู้ได้ทุกสนามทุกกติกาดูบัวขาวสิมึงจะเทควันหรือจะยูโดมวยปล้ำไม่ว่าไทยจีนฝรั่งญี่ปุ่นเรียงหน้ามาเลยแพ้ชนะบนเวทีแค่กรรมการ 2-3 คนชี้แต่การเป็นสุภาพบุรุษโปร่งใสบนสังเวียนบวกฝีมือนั่นแหละชนะใจประชาชนลงสนามนัดไหนยังไงก็แฟนตรึมเมื่อแฟนตรึมกำลังใจก็มาต่อให้ร้อยกติกาแปรเปลี่ยนจะต้องแคร์ทำไมในเมื่อทั้งเขาทั้งเราแข่งและตัดสินด้วยกติกาเดียวกันทั้งนั้น แต่ที่โยเยพอแพ้เขาก็ตะโกนกติการะยำครั้นชนะก็บอกว่ากติกาเป็นธรรมสรุปแล้วกติการะยำหรือคนระยำสมมุตินะฝ่ายค้านชนะเลือกตั้งตั้งรัฐบาลด้วยจำนวนเสียงมากกว่าอีกฝ่าย 60-70 คนพูดง่ายๆคือกินกันขาดแบบนี้ถ้าสวไม่โหวตให้แสดงว่าไร้สำนึกของความเป็นผู้มีวุฒิภาวะเห็นแก่ประโยชน์ตัวประโยชน์พวกพ้องประชาชนช่วยจับเอาบ่วงคล้องคอแล้วชักรอกตากแดดหน้าสภาให้พี่ๆที่คลานจากคลองข้างทำเนียบขึ้นมาบ่อยๆได้อายไปเลยดูการเดินแต้มพรรคพลังประชารัฐเขาตอนนี้สิไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีกับการประชุมจัดทัพพรรคที่ขอนแก่นวันนี้ก็คือ 18 มิถุนายน 2564 นั่นเองแต่อยากให้ดูว่านี่แหละปรัชญาซุนวูของแท้รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งล่ะอย่าไปดูถูกว่าพวกทหารเก่ง รบแต่ซื่อบื้อการเมืองเชียวเห็นลุงป้อมตุ้มตะตุ้มตุ้ยอย่างนั้นเถอะแต่เหมือนอุ้งตีนเสืออุ้งตีนหมี ไม่ถึงเวลาตะครุบเหยื่อจะไม่เผยกรงเล็บให้เห็นสมมุติตั้งธรรมนัสเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐให้ได้จริงทุกคนร้องยี้ที่เอาแป้งไม่ผ่านอย.มาผัดหน้าแต่ผมจะบอกว่าในระบบเพียงมีเสียงมากในสภาโดยไม่สนใจวิธีการคือประชาธิปไตยแบบนี้เอาพระไปสู้กับโจรในตลาดเลือกตั้งก็เสร็จโจรก็ต้องเอาโจรไปสู้โจรมันถึงจะโจรเสร็จโจรดูวัคซีนทุกยี่ห้อสิ เอาเชื้อโควิดเพราะเป็นวัคซีนไปปราบโควิดทั้งนั้นประชาธิปไตยเลือกตั้งระบบเลือกตั้งทั้งโลกออกแบบมาอย่างนี้รักจะเล่นเกมนี้มันก็ต้องเล่นแบบนี้แบบเอาโจรไปล่าโจรเป็นปริมาณมาก มากลั่นเอาหยดคุณภาพหรือเพื่อบริหารบ้านเมืองในความเป็นนายกเป็นรัฐบาลดีชั่วกับประเทศชาติทางบริหารขนาดไหนก็วัดผลประโยชน์ วัดผลประชาธิปไตยกันตอนนี้มันโกงเอาไปแบ่งปันกันทั้งโคตร พงวงศาหรือแค่ตอดเล็กตอดน้อยพอทำใจได้เหมือนให้น้ำข้าวหมาประชาธิปไตยเลือกตั้งได้แค่นี้ก็สาธุท่วมหัวแล้ว เอกอัครราชทูตของแต่ละประเทศเขามีเพื่ออะไรทราบไหมผมจะบอกให้จริงๆแล้วหน้าที่ทูตคือคนทำหน้าที่สอดแนมหาข่าวสืบเสาะข่าวสร้างข่าวเสี่ยมแซะแล้วรายงานส่งกลับเจ้ากระทรวงประเทศเขาเป็นรายวันประเด็นหลักของเรื่องก็คืออะไรคือการสอดแนมสอดล้วงความเคลื่อนไหวความเป็นไปของอีกฝ่ายที่เรียกว่าข้อมูล พลังประชารัฐเตรียมรบและรบแน่ไม่ถอยแน่ในเกมสืบต่ออำนาจตามระบบเลือกตั้งหมายความว่าบนโต๊ะประชุมเสนาธิการพรรคพลังประชารัฐความเคลื่อนไหวแต่ละพรรคแต่ละตัวสสมีข้อมูลประมวลอยู่ในมือหมดแล้วรวมทั้งไอ้ทนนับที่ rebranding ลบภาพโจรตามฐานข้อมูลเก่าๆของตัวเองทิ้งด้วยธรรมนัสวันนี้เดิมพันอนาคตเทหมดหน้าตักจะพูดว่าเข้ารหัสแผนกามิกาเซ่ก็ไม่ผิดผ่านได้ก็ฮีโร่ไม่ผ่านก็พลีชีพเพื่อชาติลุงป้อมโหดเหมือนธรรมนัสใจถึงเมื่อเอาทั้งสองด้านเข้าสมการปลายปีนี้ต้นปีหน้าพูดได้คำเดียวมันยกร่องนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน คุณเปลวสีเงินนะครับเขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับก็ต้องบอกว่าเขียนได้ สมบัติสำนวนนั้น น่าอ่านน่าฟังนะครับผมก็ขออนุญาตหยิบยกมาอ่านให้คุณผู้ชมที่ติดตามช่อง YouTube THA Internews นั้นได้รับรู้รับทราบนะครับกับเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญตั้งแล้วก็ไปถึงเรื่องของการที่วันนี้พรรคพลังประชารัฐนั้นจะมีการประชุมพรรคแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการที่จะมีการ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพรรคนะครับตำแหน่งที่สำคัญที่หลายคนนั้นจับตาจับจ้องก็คือการเปลี่ยนเลขาธิการพรรคจากคุณอนุชานาคาศัยมาเป็นทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับหรือว่าผู้กองธรรมนัสซึ่งงานนี้ก็ต้องติดตามดูกันนะครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่มีข่าวลือกันก่อนว่าหน้านี้หรือไม่ว่า งานนี้เนี่ยนะครับยังไงก็เสร็จผู้กองธรรมนัสแต่หลายฝ่ายนั้นก็บอกว่าผู้กองแผลเยอะเหลือเกินจะเป็นอย่างไรแต่ว่าคุณเปลวสีเงินก็บอกว่าเมื่อกฎกติกาของประชาธิปไตยว่ากันในสภาว่าใครได้เสียงข้างมากคนนั้นเป็นผู้ชนะดังนั้นวิธีการนั้นไม่ต้องสนใจก็ให้ได้มาซึ่งเสียงข้างมากดังนั้นถ้าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามี connection ท่วมตัวไม่ว่าฝ่ายไหนสีไหนร้อยเอกธรรมนัสนั้นก็ เรียกว่าเข้าถึงทั้งหมดเป็นคนหนึ่งที่ใจถึงพึ่งได้ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็บอกว่าลุงป้อมก็อาจจะคิดถูกก็เป็นไปได้ลุงป้อมนั้นเป็นทหารไม่ใช่เก่งแต่การรบแต่ว่าเมื่อเข้าสู่วงการการเมืองเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันติดตามกันแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างที่คุณเปลวสีเงิน ว่าไว้หรือไม่อย่างไรครับ